ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษต้องบอกเลย เก้า ราศีนี้ชีวิตจะโด่งดังมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ เริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยก็คือชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษต้องบอกเลย ไฟมาพลังมาความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งค่ะมีโอกาสหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศี เมถุนหรือชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสมีโชคมีลาภในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะ มีโอกาสที่คนในเครื่องแบบอาจจะเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งดีๆมาให้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎต้องบอกเลยใครที่รับราชการหรือทำงานที่มีตำแหน่งหน้าที่นะหรือว่าเป็นข้าราชการอะไรต่างๆรัฐวิสาหกิจอะไรก็แล้วแต่นะดูเหมือนว่าดาวย้ายครั้งนี้จะทำให้คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสดีๆทางการงานค่ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะต้องบอกเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน โอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเดินทางไกลแล้วประสบความสำเร็จมีสูงมากๆค่ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะพบรักคนในเครื่องแบบนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการความรักนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักคนในเครื่องแบบคนในเครื่องแบบชุดนักศึกษาก็ถือว่าเครื่องแบบเนาะนะฮะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ ธุรกิจอะไรต่างๆด้วยถ้าเกิดว่าหุ้นส่วนนะเป็นชาวต่างเป็นคนเป็นเพศตรงข้ามมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองเติบโตนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะดูเหมือนว่าคุณจะมีโอกาสที่จะโลดแล่นในวงการบันเทิงหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงเรื่องของเอ่อ entertainment ทำอะไรเกี่ยวกับเด็กอะไรต่างๆก็จะมีเด็กหรือว่าลูกหลานบริวารอยู่ในโอวาทหรือเป็นไปได้ว่าลูกหลานบริวารที่อยู่ในโอวาทเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเก่งมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะมีความคิดดีๆที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จด้วยค่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าเกิดทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเชื่อถือคุณนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะได้ connection ใหม่ๆโดยเฉพาะคนที่มีหลักมีฐานมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นและใหญ่โตมีโอกาสมีเพื่อนเป็นคนใหญ่คนโตค่ะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสจะได้เงินได้ทองนะประสบความสำเร็จมีรายได้โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำข้าราชการอะไรต่างๆต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสประสบความสำเร็จและได้ผลประโยชน์ดียินดีด้วยนะ